เส้นทางอะไรวะเนี่ย GPS บอกให้หลงมาทางนี้นะทางโคตรสุดยอดเลยฮะสงสัยจะหลงจริงนะครับ
ตันนะไปไม่ได้ ไปเดี๋ยวไปทางถอยกลับก่อน จอดก่อน นอนแล้วเหรอ เราขับมาประมาณจาก พระประแดงมาก็ประมาณ100ตอนนี้เข้ามาประมาณ100โลแล้วนะ100กว่าโลแล้ว ก็เหลือประมาณ30ประมาณ20กิโลถึงนะ เดี๋ยวเราจะไปต่อจอดพักรถที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในนครนายกนะครับ เดี๋ยวรอ ไบกี้ก่อนแบ๊ไปซื้อน้ำอยู่ฮะตอนนี้อากาศกำลัง รู้สึกร้อนนิดๆนะ แต่ก็ไม่ร้อนมากเท่าไหร่ พอได้อยู่การเดินทางกับการเดินทางนะได้อยู่ครับเพราะว่าก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ รอบที่แล้วไปขึ้นเขากระโจมมาโหยังโหดไม่ไหวเหนื่อยไม่ได้ขึ้นเลย <laughs> ขึ้นไปครึ่งค่อนเขา
เป๊ปซี่
ซื้ออะไร
เป๊ปซี่กับน้ำเอาอันไหน
เอา น้ำ ก่อนนะ
เดี๋ยวกด
เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปอ่างเก็บน้ำวังบอนกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปทางลัดนะฮะเข้านครนายกนะตอนนี้ผมอยู่นครนายกแล้วนะครับ วันนี้เราขับ PCX มานะครับ จะได้ไม่เมื่อยนั่งสบายก่อนนะครับ เอาคันนี้มาก่อนมาขับนะฮะ เพราะว่ารถสปอร์ตเอาไปขึ้นเขากระโจมมาเมื่อวานปวดหลังมากเลยนะฮะ ก็เลยพักรถไปก่อนนะฮะ ก็เลยเอา PCX มาขับไปก่อนฮะ นั่งสบายไปก่อนนะวันนี้ฮะ
คันนี้ขับจนเบาะขาดแล้วนะยังไม่ได้หุ้มเบาะเลย
2:30กว่าจะไปเขาอีก
เดี๋ยวเราจะออกเดินทางต่อเลยครับ จะเข้าไปที่ อ่างเก็บน้ำวังบอนนะครับ จะไปทางลัดนะครับ ไปดูกัน
เส้นทางจะลึกลับลึกลับหน่อยนะ
วิวร่มรื่นดีนะครับมีป่าไผ่ด้วยนะฮะ ก็ร่มรื่นดีนะครับ อากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะฮะ เย็นๆ
นี่ไปทางไหนแผนที่บอกให้ไปทางนี้วะ อ๋อทางนี้ โอ้จะไปไงวะอ๋อ นี่มันทางลูกรัง เฮ้ยไปได้ป่ะไม่รู้ ออกได้ป่ะมันทาง
โอ้ยยานางเยอะมากเลยอะ ลงไปเก็บอะเก็บยานาง
โอ้ทางแม่ง ไหนวะ เฮ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้
เออระวัง
ถ่าย เราชอบลุยอยู่แล้ว ทางลุย
วันหนึ่งฉันจะเดินเข้าป่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออเดินเข้าป่าแล้วมันจะเป็นยังไง
สรรหาทำจริง ได้ปะวะ ตรงนี้ทางอ่ะ
พามาบ้านเขานะเนี่ย นี่ไงไปทางนี้ เลี้ยวขวา ระวังเหยียบน้ำแล้วกัน
อ้าวตันนี่
ตันแล้ว
สงสัยจะหลงนะหลงทางจริงนะฮะเข้ามาในป่าแล้วฮะ เพราะว่าเส้นทางนี้มันเป็นทางนะแต่ไม่รู้จะไปได้หรือเปล่านะฮะ
อ้าว
มันเป็นทางลัดนะครับ
นี่มันทางตันนี่หว่าไปไม่ได้หรอวะ เออ <laughs> ไปแล้วแผนที่บอกให้ไป <laughs> อะไรของแผนที่เนี่ยเฮ้ยทางนี้ดีกว่าเฮ้ย แล้วจะไปโผล่ไหนวะเนี่ยชิบหายแล้วตัน ตันนะไปไม่ได้ ไปเดี๋ยวไปทางถอยกลับก่อน จอดกัน
เอาปลาเอาถุงมา
เดี๋ยวเราไปทางนี้ดูไปได้ป่ะทางลูกลัง เงียบกริบเลย
เดี๋ยวนี้เอา PCX มานะฮะยังไม่ใช่ไม่เจ็บตูดเท่าไหร่นะฮะถ้าเป็นรถสปอร์ตนี่มันลุยเมื่อยตูดเหมือนกันนะ ดูทางสรรหามาจริงๆเลยครับทางดีๆมีไม่ไปนะ
โอ้ยสั่นสะเทือน
ชอบทางลัดนะครับ ไปโผล่ไหนแล้วก็ไม่รู้ ตรงไปก่อนนะฮะตรงไปก่อนเผื่อมีทางออกนะครับ
นี่มันทางเหมือนสายลุย
ไม่ใช่เหรอ
หลงเข้าป่านะฮะกำลังหาทางออก
อ๋อมีบ้านคน
เจอทางออกละ ออกมาแล้วครับ หลงเข้าไปนิดนึง
อากาศช่างดีจริงๆครับโผล่มาตรงนี้แล้วตรงเส้นทางนี้จะไป อ่างเก็บน้ำวังบอนนะครับนครนายกนะครับ แต่เส้นทางมันก็สวยดีซอกแซกดีนะลุยดีเหมือนกันนะ บางทีหลงก็ทำให้สนุกตื่นเต้นดีนะครับ
เส้นทางจะลึกลับลึกลับหน่อยนะ
อ่า <laughs> โอ้ต้นมะละกอมันใหญ่จังเลยอ่ะสูงมากเลย
บริเวณป่าแห่งนี้จะมีหมู่บ้านเล็กๆด้วยนะครับ แบบอยู่แบบธรรมชาติดีนะครับ
ต้นไม้ใหญ่มากเลย
จะทำสวนทำไร่ฮะส่วนมากจะเป็นต้นกล้วยก็มีฮะต้นส้มมีนะ มีเยอะแยะเลยนะครับปลูกกินกันทำขายกันนะฮะ
กล้อง หมวกบันทึกไม่ได้วะ ไม่รู้เป็นไรบันทึกวิดีโอไม่ได้กล้องมันเสีย
เราก็ขึ้นมาบนเขื่อนแล้วฮะเขื่อนอ่างเก็บน้ำอะไรนะวังบอนนะครับ เดี๋ยวเราไปหาที่จอดชมวิวกันนะครับ วิวสวยนะครับเหมาะมากลับมานั่งชมวิวได้กินลมชมวิวนะฮะ มีพายเรือคายักด้วยนะฮะคนละ50 บาทนะฮะเที่ยวอ่างชมน้ำตกจิ๋วนะฮะแล้วก็จะมีกางเต็นท์ด้วยนะครับ
อ๋อเหรอ
วิวสวยนะครับบรรยากาศเงียบดีนะครับ ลมไม่พัดเท่าไหร่ อ่างเก็บน้ำวังบอนนครนายกนะครับจะมีพายเรือคายักนะคันละ ต่อ1คนคนละ50 บาทนะสองคนก็ลำ100นะครับ พายไปชมน้ำตกจิ๋วได้นะครับ วิวสวยนะข้างในนะฮะตอนนี้ผมขอนอนชมวิวก่อนนะครับ ยังไม่อยากเล่นน้ำนะ ยังไม่อยากเปียกน้ำนะฮะเดี๋ยวหนาวขับรถกลับหนาว พายไปตรงนู้นจะเป็นน้ำตกจิ๋วนะฮะเป็นน้ำตกจิ๋วนะเข้าไปดูชมวิวกันได้นะครับ บรรยากาศยามเย็นนะฮะ มีกางเต็นท์บริการนะจุดกางเต็นท์อยู่ประมาณผมก็ยังไม่สอบถามเท่าไหร่นะก็อยู่ประมาณหลักร้อยไม่รู้ว่ากี่ร้อยนะ กางเต็นท์แล้วก็มีผ้าห่มผ้านวมให้เรียบร้อยนะฮะ ก็เช่าเขา <coughs> อากาศเงียบมากลมไม่พัดเลยวันนี้ฮะลมไม่พัดเลย เงียบจริงๆ นอนสบายเลยเนี่ยสายซ้อนเนี่ยนอนสบายเลย นอนสบายเลย ดูว่าพายเรือคายัก
เอาตามลงมาด้วย
มาแล้วเพื่อนมาด้วย สาวเพื่อนมาด้วยเหรอ
เออ
นู่น
วิน้ำจูโผล่เลยน่าเกลียด
มาได้
เก็บเลย
นั่นดูดิ
เก็บเร็วๆ
นั่งมองเลย
ชอบเดินตามสาว
นอนแล้วเหรอ เงียบจริงๆ นอนสบายแล้วเนี่ยไต่ซ้อนเนี่ยนอนสบายเลย นอนสบาย
You're like a mountain I cannot climb, an ocean too deep to find. We only got one chance to take a barrier that we can break. Tonight is the night we dance in the lights. Won't stop till the sun comes out. When we collide, baby, it's just you and me. This is love.